โอ้ควันโอครับผม
ถ่ายได้สองไหมคนดูไหม
ตอนนี้ให้กล้วยนะคะ ดูค่ะดู
ควานโอควานโอหรือว่ากล้อง
หิวมาก
ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องพังน้ำหวานค่ะ วันนี้เราก็ได้มาเยี่ยมเยียนน้องช้างนะคะ ได้ซื้อผลไม้
อะไร
กล้วยนะคะ แคนตาลูป แตงกวา ข้าวโพดนะคะ มาให้แม่พังวันดีนะคะ ก็มี
พระเอกที่เขา
พี่ๆนะคะ ได้มาช่วยนะคะ เอา ผลไม้นะคะ ไปให้แม่พังวันดี
ผู้ใดผู้พี่ อาหารไปเอาอยู่เช่นได้เลย
ทางเข้านะคะ
แต่เข้ามันแสะๆว่าสัน
มันก็จะแฉะๆนะคะ
มันแสะบ้างนิดหน่อย
ค่ะ
ไม่แสะมากหรอก
เดี๋ยวเราจะเข้าไปหา แม่พังวันดีและน้องตุลานะคะ ค่ะ ตอนนี้พี่ FC แล้วก็ได้มาถึงแม่พังวันดีและน้อง ตุลาแล้วใช่ไหมนะคะ
เอาป้อนเลย
ค่ะ ได้คนรักป้อนนะคะ เราล้างเสร็จให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ล่างเลยละ
ได้ครับบ่
ล่างเลยครับ
ล้างให้เรียบร้อยแล้วก็
เอาเลย
ล่างเรียบร้อยมาก
มา
เอาเลยครับเอาเลยเอาเลย
เบิดเลย
ค่ะ
กินพี่ เปิดนมจะได้ไงเถอะ
ป๊าด
ครับไม่ใช่หมวง
นมใหญ่มากเลยค่ะ
ครับไม่ใช่หมวง
นมใหญ่มาก น้องน่ารักมากเลยค่ะ ดูตาค่ะ น่ารักมากเลยค่ะพี่ FC น้องน่ารักมากเลยน้องกินยังไม่ได้นะคะ
กินยังไม่ได้ครับผมเพราะว่าเล็ก ให้แม่นะครับ เดี๋ยวจะให้ พี่สาวด้วย
น่ารักมากเลยค่ะ
ครับ
หนูชื่ออะไรคะ
นนครับ
น่ารักมากเลยค่ะ เพิ่งมาเจอครั้งแรกนะคะ น้องน่ารักมากเลยค่ะพี่ FC
เดี๋ยวต้องกู้ขาผ่าขึ้นมาครับเมื่อไหร่
นี่ก็แม่แพงวันดีของเรานะคะ ก็ได้กินแคนตาลูปนะคะ
นมไหลครับ
ขอบคุณ FC นะคะ
กินข้าวโพด
แม่
ขอบคุณ FC ท่านอุ๊ยอุ๊ย
เล็กครับ
อุ๊ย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  น่ารักมากเลย
ได้จังมือเหรอพี่
หนูน่ารักมากเลยรู้ไหม
โอ้ได้6 มือ ได้6 มือแล้ว
น้องก็ได้คลอดได้6 วันแล้วนะคะ แต่น้องน่ารักมากเลยค่ะ ดูแววตาน้องนะคะ
ปฏิมาเต็มมือบ้านฝนตกเสร็จแล้ว
แข็งแรงมากเลยค่ะ
อันนี้มันสิมาอีกเลยเนี่ย
ฝนตก
ไอ้เดี๋ยวบอกเขาเป็นเนี่ย นี่
วันละก็ได้ป้อนนะคะ
ลุงว่า เฮ้ยคือเยอะ
ดูน้องค่ะ ดูน้องมองหนูนะคะ น่ารักมากเลย
ตัวเล็กกินยังไม่ได้นะครับผม ให้กินนมก่อน
ค่ะ น้องกินยังไม่ได้นะคะ ต้องให้กินนมก่อนนะคะ
เอาไว้ให้พี่ควาน ให้ น้องช้างได้กินครับ
เปิดไปงั้นนะ เปิดไปงั้นมันเปิด
แม่พังวันดีของเรานะคะ ก็กินอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะ
เอาสวัสดีจ้า
อันนี้ก็น้องมีนานะคะ
สวัสดีจ้าก่อน
น้องมีนาเป็น
ตัวเมีย
ไม่เป็นน้องสาว
เป็นไม่เป็นไอเป็นลูกตัวนั้นครับลูกตัวแรก
เป็นพี่สาวครับ
เป็นลูกตัวแรกของแม่พังวันดี โอ้แม่พังวันดีลูกดกเลยนะคะ
เดี๋ยวให้ควานอูนะครับควานอู ควานอูป้อนหน่อยครับ
กินเองเลย
ดูนมนะคะ
<laughs>
นมใหญ่มาก นางคลอดกี่ครั้งแล้วคะ
นี่เป็น
ไหนครับ
แม่พังวันดีเนี่ยมีลูกกี่ตัวแล้วคะ
เด็กปั้นควานรักเลยนะครับผม
นี่แหละครับมีสองตัวนี่ครับ
มี น้องตุลาแล้วก็
ครับ
น้องมีนานะคะ
กำลังมาหันเลี้ยงนะครับผม พี่สาวเนาะ แฟนของพี่เล็กเป็นพี่สาว็
ก ได้ที่ทำโรงช้างแล้วใช่ไหมคะ
เป็นน้า
ครับครับหน้าบ้านครับ
เป็นพี่น้องกันเหรอเนาะ
หน้าบ้าน
ครับ
ค่ะ ดูค่ะดูค่ะ <laughs> กินเองเลยค่ะ ได้ชื่อแล้วใช่ไหมคะ ชื่อน้องตุลาเหรอคะ
ยังเขาเพราะว่าเขาสิเห็น แต่เจ้าพันได้สรุปนะครับว่าอยู่ชื่อเลยครับ
อ๋อ ยังไม่ได้สรุปนะคะ ว่าชื่ออะไร
ว่า FC เพิ่นว่าสิตั้งให้อยู่ครับเพิ่นว่า
อ๋อ FC จะตั้งให้นะคะ ค่ะ แต่ก็ชื่อน้องตุลาไปก่อน
ครับเขาเห็นเขาเรียกเงิน
<laughs> เห็นเขาว่าน้องตุลาค่ะ
ครับ
ค่ะ
บางทีนะครับช้างเล็กๆแบบนี้นะครับผมเราก็ ไม่อยากสัมผัสเยอะนะครับ
แต่น้องเหมือนแข็งแรงมากเลยนะคะ
จับตัวจับไอ้นี้ได้นะครับ
ออกเองแบบไม่มีใครอยู่ด้วย
ครับนั่นก็ออกเองเหมือนกัน
โอ้โห อันนี้ตัว น้องมีนาก็ออกเอง
ครับ
น้องสาวของมีนานะครับ
ค่ะ
อันนั้นออกอยู่ภูเก็ตครับ
อ๋อ น้องมีนานี่ออกอยู่ภูเก็ตนะคะ
ไม่ได้ชื่อครับ
นาก็น่ารักเหมือนกันนะคะ น้องมีนากี่ปีแล้วคะ
4 ปีครับ
น้องมีนาได้4 ปี ค่ะ น่ารักเหมือนกันนะคะ ก็คือ โควิดทำพิษเลยได้กลับมาบ้าน
ครับ <laughs> กลับมาหลังๆเขาพวกเขากลับมาก่อนนะครับ
อ๋อ ค่ะ นี่เป็นเจ้าของใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
อ๋อ ค่ะ
ครับ
ก็อยู่บ้านใกล้กันเลยเนาะบ้านแต่ละ
ครับ <laughs> แต่ไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะครับ
ใช่ค่ะนี่ก็ไม่ค่อยได้อยู่บ้านนี่ก็มาอยู่ตอนโควิดเหมือนกัน
อืมครับ
เมื่อก่อนอยู่พัทยา
อ๋อครับ
น้ำหวานอยู่พัทยาเมื่อก่อน
ครับ
ค่ะ
อืม
ค่ะ ไปกินข้าวใช่ไหมคะ
นี่ครับ
ไปกินข้าวแล้วออกเองเนี่ยค่ะ
ครับครับไปแป๊บเดียว
ไม่มีใครเฝ้าเลยเหรอ
ไม่มีครับ
อ๋อ
คนมันเยอะที่แรกให้เขากลับหมดมันไม่ออกง่ายครับมันออกเองก็ไม่เป็นไรครับ
อ๋อเลย
มันเคยเห็นมันออกแล้วมันไม่ทำอะไรลูก
อ๋อ มันไม่ทำอะไรลูกเขาเลย
ใช่ครับ
นางรักลูกมากเลยนะคะถ้าเป็นช้างตัวอื่น
อยู่ถ้าหลายคนแล้วไอ้ถ้าคนมาเฝ้าแล้วมัน ไม่ออกง่ายมันอายมันอันนี้ครับ ครับ
อืม เหมือนต้องย้ายใครเฝ้าเขา
ครับ
แต่เขาก็ไม่ทำร้ายลูกไม่ทำอะไร
ดูห่างๆ ไม่ทำครับนี่เอาลูกดีครับตัวนี้ <laughs> ถ้าไปแย่งไปอะไรมันจะเป็นอีกอย่างครับ
ค่ะ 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 ก็ได้คะแนนครบ
ครับ
อืม
ว่าครบมั้งครับก็เขาบริจาคมาเรื่อยๆอยู่ครับ
อ๋อค่ะ ก็อยากทำให้น้องๆดีที่ดีอยู่ดีๆเนาะ
ครับ <laughs> มีร่มมีอะไรอยู่ครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
ตอนนี้ก็ได้อยู่นี่ไปก่อนนะคะ
ครับ
ติดต่อช่างเรียบร้อยละ
ครับครับไอ้ควันเสือควันสิงเขา จัดการให้หมดเลยครับ
ค่ะค่ะ
ครับเรื่องช่างเรื่องไอ้ทำโรงทำอะไรครับครับ
ค่ะค่ะ
ทำเป็นธุระทำอะไรให้ครับ
ค่ะค่ะค่ะ
น้องหนักออกมาเล่นนะคะ เดี๋ยวนะคะ ดูดูนะคะ
น้องอยากออกมาเล่นนะคะ แสนรู้มากเลยค่ะพี่ FC
ดูดู
ดูขาน้องตุลานะคะ ดูค่ะ
จะปีนนะคะปีนโคกนะคะ
แต่นมใหญ่มาก
ครับ
น้ำนมดีไหมคะ
นี่ดี ลูกมันกินไม่ทันนะครับ
น้ำนมดีมากนะคะค่ะน้ำนมดีมากนะคะ
มันไหลตัวไหลออกครับใช่
เจ้าของเขาบอกว่า กินไม่ทัน
ครับลูกแรกกินไม่ทันมันไหลออก
อืม
<laughs> นี่
ตอนที่ท้องเนี่ยบำรุงอะไรบ้างคะ
ก็โอ้กล้วยอ้อยครับพอดีอยู่โลกสวยพอดีครับกินแต่กล้วยอ้อยอะไรพวกนี้อาหารหวานๆครับมีหญ้าแยมบ้างสับปะรดเนี่ยครับ
ขอ ค่ะ
ก็เหมือนกันครับแต่กล้วยอ้อยจะได้กินเยอะหน่อยเพราะเราอยู่โลกสวยนะครับ
ค่ะ จะบำรุงน้ำนมเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ ถ้ามีน้ำนมอ่ะก็คือยังไงลูกก็แข็งแรงแน่นอนค่ะ เหมือนนมแม่นม
ครับต้องบำรุงแม่ก่อนอันดับแรกอย่าให้ลูกออกมา
นี่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ น้องเล่นนะคะ แต่ดีนะคะฝนก็ ไม่ตกหน่อยวันนี้เมื่อวานนะตกทั้งวันเลย
ครับตั้งแต่วันที่ออกโอ้ตกติด
เขา เนาะ
ครับ
ทำอะไรก็ลำบาก
ครับ
แต่รู้ใช่ไหมคะว่าจะมาออกที่บ้าน
รู้ครับรู้ดูเลี้ยงเองครับ
อ๋อรู้ว่าจะมาออกที่บ้านเรา
ใช่ ครับ ที่แรกเอาอยู่ที่บ้านพอมันใกล้ออกเลยมันไม่มีที่ครับมันใกล้แล้วผมเลยออกมาเนี่ย
อืม
มันแคบอยู่ในบ้าน
ใช่ค่ะมันต้องอยู่ที่โล่งๆเนาะ
ครับใช่ เงียบๆนะ
บางครั้งเขาก็อายไม่ออกเองอะ
ใช่ครับ
ถ้าเห็นคนเยอะๆค่ะ
ใช่
PFC ก็ได้มาถามเรื่องราวของ แม่พังวันดีและน้องตุลากับเจ้าของเขานะคะ
นี่มันถ่ายครับมันถ่าย2 วันแล้ว แม่เขา
อ๋อแม่ถ่าย
ท้องเสียครับเพิ่ง
ค่ะ
เสีย ไม่ค่อยได้นอนด้วย
อืมค่ะ ตอนนี้น้องก็กินนมแม่นะคะ
ถ่าย2 มื้อ
นี่น้องตุลาก็กินนมแม่นะคะ
อืม
จุ๊บจุ๊บจุ๊บเลย
เศร้า แก๊สเลย
น่ารักมากเลยค่ะพี่ FC
ทีนี้ไม่ค่อยได้นอน มันขึ้นอย่างนี้
หลงรักเลยค่ะ ดูเขารักลูกเขามากเลยนะคะ ไม่ทำร้ายลูกน่ารักมากเลยค่ะ มีความผูกพันเลยค่ะ ไปอยู่กับแม่กินนม
ลูกมันใหญ่แล้วนมกับมันกับบรถเด้ แต่คนเบิ่งบ่ฮู้นี่เขาก็ว่าแต่มันมันบ่เศร้า ตอนนมมันยังอยู่บ่รถที่เขาเด้
ค่ะ ก็ฝากพี่ FC นะคะ
แต่เอาลูก
ช่วยกดไลค์กด
รถน้อยเดียว
แชร์ กด Subscribe นะคะ ให้ช่องพังน้ำหวานเพื่อมาทำคลิปดีๆ นะคะ
เอา
ขอสวัสดีค่ะ